เขาถูกขโมยไปนานแล้วยังลูก
นานแล้วครับ
อืม
อืม
ว่าตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นไกด์ก็ไม่มีแล้ว
ไม่เห็นแล้วใช่ไหมโอ้โหขโมยไปได้ไงนะ
อืมไม่มีแล้ว
ครับถ้ำนี้ครับเป็นถ้ำที่เจ็ดครับถ้ำพ่อปู่ฤาษีครับเคยมีพ่อปู่ฤาษีครับได้มานั่งสมาธิและกรรมฐานครับแต่ท่านนะครับได้มรณภาพไปครับทางวัดได้รูปปั้นของท่านครับมาเป็นตัวแทนครับ
อืม อืม ของใหญ่
ครับถ้ำนี้นะครับเป็นถ้ำที่แปดครับถ้ำเทพนิมิตรครับเคยมีพระธุดงค์นะครับมานอนตรงนี้ครับและฝันเห็นพระองค์นี้ครับเลยสร้างพระองค์นี้ขึ้นมาครับเพื่อให้เรากราบสักการะบูชาครับ
อืม
อันนี้คือสร้างขึ้น
สร้างข้างในนี้ครับ
หลังหลังจากที่ท่านฝันเห็นใช่ไหมอืม
ใช่ครับ
แคบมั้งเนี่ย